นกเจ้าถิ่นอยู่เส้นข้างบนนะครับ เสียงใหญ่ๆครับ เมื่อกี้ลงข้างล่างครับเกือบ อยู่ในระดับเดียวเดียวรถมาครับ เป็นโชว์ครับอยู่เส้นข้างบนครับกำลังมองหาที่ลงนะครับ นกเจ้าถิ่น สายไฟแรงสูงอยู่ข้างบนนะครับ มาเจอกับเจ้ายอดทองครับนกฝึกต่อครับนกใหม่ครับ เสียงใหญ่ครับนกเจ้าถิ่นครับ ลงมาแล้วครับ อีกฟากหนึ่งของเสาครับ ลงมาแล้วครับ ยอดทองกำลังเรียกอยู่นะครับ รอลุ้นต่อครับ ยอดทองเรียกอยู่นะครับ มองไกลๆครับ สองช่วงเสาไฟฟ้านะครับ นกเจ้าถิ่นเสียงใหญ่ครับ อยู่อีกด้านหนึ่งครับ ของพระเนียด อยู่ทางทิศเหนือของเสาอะ รอลุ้นกันต่อนะครับ มาอีกฟากแล้วทางทิศใต้ครับอยู่เส้นข้างล่างนะครับ หลังไต่ขึ้นอยู่ครับ ยอดทองเรียกอยู่นะครับ ลองมองหาที่ขึ้นครับนกเจ้าถิ่น เสียงใหญ่ครับเพราะนะครับ เสียงใหญ่ครับ เส้นข้างล่างครับทิศใต้นะครับ รอลุ้นครับ โดดไปโดดมาเส้นข้างล่างนะครับ อีกฟากหนึ่งของพระเนียดนะครับ ฟากทางทิศใต้นะครับ เส้นข้างล่างครับโดดไปโดดมาครับ เส้นข้างล่างครับ ถนนเส้นใหญ่ครับรถเยอะนะครับ เส้นข้างล่างยังไม่ขึ้นข้างบนนะครับ โดดไปโดดมาเส้นข้างล่างนะครับ ยอดทองเรียกอยู่นะครับ เรียกอยู่นะครับมาแบบดูๆครับนกเจ้าถิ่น เหนียวไม่เหนียวนี่รอลุ้นกันครับ เส้นข้างล่างครับ ด้านหน้าพะเนียดครับ เส้นข้างล่างอยู่นะครับ โดดไปโดดมาครับยังไม่ขึ้น โดดขึ้นโดดลงครับ เส้นข้างล่างครับ โดดมาอีกแล้วครับรถเยอะครับถนนเส้นใหญ่ โดดไปโดดมาครับ ยังไม่ขึ้นข้างบนนะครับ รอลุ้นต่อครับ
ลุง ไปบ้านพระเจ้าสององค์นี่ไปทางไหนครับ
หมู่บ้านนี้นะครับไปที่ไหน
ออกออกมานี่นะ
บ้านนี้หมู่บ้านนี้ครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว นายปรีชาสุขุนพันธ์น่ะแกเลี้ยงไข่ไก่ไข่อะครับ ฟาร์มแกอยู่ไหนอะ
อ๋อไปทางนอกครับ ไปตรงนี้ต้นไม้ใหญ่เลี้ยวซ้ายทางนอกครับ
อ๋อเรียก
ครับ
อ๋อเรียกซ้าย
อยู่ฝ้าในคันคลองนะครับ ยังไม่โดดครับ เส้นข้างล่างนะครับ รถเยอะครับถนนเส้นใหญ่ครับ มาแบบดุๆครับ เหนียวไม่เหนียวไม่รู้เลยดูกันนะครับ ยังไม่โดดนะครับ รอลุ้นกันต่อนะครับ เส้นข้างล่างนะครับ เสียงใหญ่ครับนกเจ้าถิ่น เสียงใหญ่นะครับ ยอดทองเรียกเลยครับ ยอดทองเป็นนก ฝึกต่อครับนกใหม่นะครับ วันนี้ออกหาเฉลยครับวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับโอ้ยเกือบโดดนะครับ ครับ เส้นหน้าพะเนียดนะครับเส้นเดียวกันนะลาบเดียวกันนะครับ เส้นนั้นลาบเดียวกันนะครับ หน้าพะเนียดครับทิศใต้นะครับ